สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยติดถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนด แปดร้อยสี่สิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ขายยกแปลงค่ะ ไร่ละ สองล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้อยู่ติดถนนเส้นนี้นะคะ ก็คือถนนนครนายกเขาทุเรียนนะคะ จะวิ่งเข้าไปอ่างเก็บน้ำห้วยปือ อ่างเก็บน้ำไทรทองนะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเมืองนครนายกจะลัดออกไปเส้นสี่แยกสาริกา สี่แยกประชาเกษมได้นะคะ ด้านในก็จะมีรีสอร์ทมากมายเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เขาพระอากาศดีค่ะ แล้วก็วิวเขาสวย แปลงนี้อยู่ตรงข้ามอบต.เขาพระเลยนะคะ วิวเขาล้อมรอบเราเลย ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ด้านข้างลึก สองร้อย เมตรค่ะ มีน้ำประปาไฟฟ้าครบค่ะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านไม้ยกสูงนะคะ หลังใหญ่หนึ่งหลัง อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ อยู่ใกล้หมู่บ้านค่ะ ตรงนี้จะมีผลไม้ปลูกไว้อีกหลายชนิดนะคะ อายุต้นไม้ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ มีทั้งมะม่วง มะยงชิด มะปรางหวาน กล้วย มะพร้าว แล้วก็สละนะคะ เหมาะทำเป็นหมู่บ้าน ทำเป็นที่จัดสรร หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะนะคะ แปลงนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ เข้าออกได้หลายทางเลยนะคะ มาจากเส้นบายพาสนะคะ คือแยกช้างนะคะ เข้ามาก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดงประมาณ แปด กิโลเมตร ใกล้สถานที่ราชการของเมืองนครนายกนะคะ ธนาคาร โรงพยาบาลนครนายก แมคโครโลตัส เพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของตำบลเขาพระนะคะ ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของจังหวัดนครนายก เพียง สาม กิโลเมตร ใกล้อ่างเก็บน้ำไทรทอง สถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่สวยอีกที่หนึ่งของเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ เข้าไปก็จะเป็นเจอวังลีรีสอร์ท ระเบียงไพนะคะ ซึ่งมีเป็นรีสอร์ท แล้วก็จะมีน้ำตก ใกล้เขื่อนขุนด่านเพียง สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ สนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ หรือจะขับรถไปดูทำเลเองก็ได้นะคะ ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับอบต.เขาพระเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับอสังหาดีๆ ทำเลดีทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่อย่างว่าเราเป็นคนที่ อีกอย่างหนึ่งคือเราเราจะมีความรู้ คือเรามีคนยุคที่ไอ้นี่แล้ว แต่คนสามอย่างคนแก่ๆเลยอ่ะหกสิบเจ็ดสิบไม่รู้เรื่อง ก็มันเปิดหมดแต่อย่างเรามาหลอกให้เราให้เราไปเปิดบัญชีให้นู่นทำนี่ให้ มันซึ่งมันเปิดไม่ได้ ก็เหมือน เข้าระบบพร้อมเพย์
แล้วทีนี้หมดเลย
ดูข้อมูลพร้อมเพย์เลยไง มันเข้าปุ๊บพอเรากดยืนยันได้ปุ๊บเอ๊ะจะไปเด้งเลยพร้อมเพย์เปลี่ยนระบบไอ้นี่ใหม่หมดเลยเขาเรียกโทรศัพท์ใหม่หมดเลย
ก็เอามาไป
มันก็โหลดเครื่องมันเสร็จได้ได้ โอ พี ดี ไปแล้วปึ้งใส่ปุ๊บแม่งโอนออกเครื่องก็
โอนออกเกลี้ยงเลย
ก็คนแก่นั่นไงในบัญชีเก็บมาทั้งชีวิตมีสองแสนสี่ก็เรียบร้อยมันไปนั่นไง บอกว่าธนาคารธกสโทรติดต่อมาว่า บัญชีมีปัญหาให้ส่งรหัส โอ พี ดี ให้ คนแก่ก็ไม่รู้เนาะ เอส เอ็ม เอส เข้า โอ พี ดี